Hello guys, welcome to Teacher Pahnkaew's classroom. Let's learn English with Teacher Pahnkaew. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ Teacher ดีดดีดมาก ดึงจะดึงจะดึงมากับหูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆสไตล์ครูป่านแก้วนะคะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะ question words นะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณสื่อภาษาอังกฤษนะคะ จากภาษาอังกฤษง่ายๆสไตล์ครูสุนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสื่อให้เราได้มาทำสื่อการสอนออนไลน์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค มา let's talk about question words นะคะ question words คืออะไรเอ่ย คุณคุ้นไหมคะ หลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นนะ แต่ถ้าคุณครูพูดว่า WH question คุ้นไหม WH question คุณครูพูดสั้นๆ แค่นี้นะคะ question words นะคะ เราลองมาแยกทีละคำ question เนี่ยแปลว่าคำถามนะคะ ส่วน words แปลว่าคำนะคะ เมื่อเราเอามารวมกัน มันก็คือคำที่เอาไว้ใช้ตั้งคำถามนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณครูเรียกสั้นๆว่า WH question นะคะแล้วมันมีอะไรบ้างนะ พอจะนึกออกไหมคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ คุ้นมาก ๆ เลยค่ะ WHAT ตัวนี้นะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า what นะคะ what repeat after me what what ค่ะ what นะคะ แปลว่าอะไร ใช้ตั้งคำถามถามถึงสัตว์หรือสิ่งของหรือเรื่องทั่วๆไปนะคะ ข้อมูลทั่วๆไปที่เราอยากรู้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากรู้ชื่อ เราก็ถาม What is your name? What is your name? ถามชื่อใช่ไหม เมื่อเขาถามชื่อเราก็ตอบชื่อนะคะ แต่ถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับสี เราก็ถามว่า What color do you like? What color do you like? ถาม what color ตอบเป็นอะไรคะ ก็ตอบเป็นสีเท่านั้นเองนะคะ ง่ายๆค่ะ ไปที่คำต่อไปค่ะ คำนี้ W H E R E อ่านว่า where where คำว่า where นะคะ แปลว่าที่ไหนค่ะ ใช้ถามถึงสถานที่นะคะ ดังนั้นเมื่อคำถามที่เราจะตั้งคำถามโดยที่มีคำว่าที่ไหนเนี่ย เราต้องใช้คำว่า where นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน เมื่อถามถึงสถานที่เราก็ต้องตอบเป็นสถานที่หรือตำแหน่ง location นั่นเองนะคะ ไปค่ะ ต่อไป W H E N อ่านว่า when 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 แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ ใช้ถามเกี่ยวกับวันเวลา กว้างๆเลยนะ วันเวลาเดือนปีตอบเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ระบุเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะ ถามกว้างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากรู้ว่า คุณไปโรงเรียนเมื่อไหร่ คุณจะไปโรงเรียนเมื่อไหร่ดีกว่านะคะ เราก็จะใช้คำถามว่า When will you go to school? When will you go to school? คุณจะไปโรงเรียนเมื่อไหร่นะคะ เราอาจจะตอบกว้างๆว่า next month next month เดือนหน้า แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ยังเกี่ยวกับวันเวลาเดือนปีอยู่นะคะ ข้อต่อไปค่ะ W H Y อ่านว่า why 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 ไม่ใช่การโวยวายแบบ why อย่างนี้นะคะ why แปลว่าทำไมนะคะ ทำไม เมื่อเราถามใครว่าทำไม นั่นแปลว่าเราต้องการอะไรเอ่ย เราต้องการเหตุผลนะคะ ดังนั้นการใช้คำถามว่า why เราจึงจะตอบด้วยคำว่า because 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 แปลว่า เพราะว่านะคะ เพราะว่า อย่างเช่น Why do you like cat? Why do you like cats? ขอโทษค่ะ จริงๆต้องเติม s นะ เพราะว่าการที่จะบอกว่าเราชอบอะไรนะคะ จะต้องเติม s หลังสิ่งนั้นเสมอนะคะ Why do you like cats? นะคะ ทำไมถึงชอบแมวล่ะคะ เราก็จะตอบว่า Because they are cute. Because they are cute. เพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ เมียวเมียวน่ารักไหม โอเค ไปค่ะ ข้อต่อไป W H O อ่านว่า who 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 นะคะ แปลว่า ใคร ใช้ถามถึงบุคคลนะคะ ดังนั้นเวลาการตั้งคำถามถ้าจะมีคำว่าใครนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใครคือคุณครูภาษาอังกฤษของหนูคะนะคะ เราก็จะถามว่า Who is your English teacher? Who is your English teacher? ใครคือคุณครูภาษาอังกฤษของหนูคะ เมื่อถามถึงบุคคลนะคะ เราก็ต้องตอบเป็นบุคคลเนาะ เมื่อกี้เราถามถึงว่าใครนะคะ เราก็จะตอบง่ายๆว่า Teacher Pahnkaew Teacher Pahnkaew ซึ่งคำตอบว่า Teacher Pahnkaew ก็เป็นบุคคลไหมคะ เป็น ไม่ว่าเราจะตอบสั้นตอบยาว เราเน้นตอบให้ตรงคำถามเท่านั้นพอนะคะ ไปค่ะ H O W อ่านว่า how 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 นะคะ แปลว่าอย่างไรนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งเราอาจจะแปลว่าเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ถามถึงเท่าไหร่อย่างไร เราก็จะตอบถึงวิธีการ ความรู้สึก หรือการทักทาย หรือบอกจำนวนก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะถามว่า คุณมาโรงเรียนอย่างไร คุณมาโรงเรียนอย่างไรนะคะ เราก็สามารถถามได้ว่า How do you go to school? How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร อันนี้เขาถามถึงวิธีการนะคะ ถามถึงวิธีการ เราก็ตอบได้ว่า by bus by bus by แปลว่าโดยนะคะ by bus โดยรถประจำทาง ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้ามาโดยรถมอเตอร์ไซค์ล่ะคะ by motorcycle by motorcycle โดยรถมอเตอร์ไซค์ค่ะอันนี้เราก็ตอบเป็นวิธีการนะคะ หรือถ้าเป็นการทักทาย How are you? How are you? สบายดีไหมคะ I'm fine I'm fine แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ W H I C H which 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 นะคะ แปลว่าอันไหน เวลาที่เราถามใช้คำว่า which เนี่ย เราจะถามเพื่อให้เลือกนะคะ ให้เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สมมุติว่าคุณครูนะคะ เอาเสื้อมาโชว์ให้นักเรียน2ตัว ตัวหนึ่งสีฟ้า ตัวหนึ่งสีชมพู แล้วคุณครูถามว่าชอบตัวไหนคะ ชอบตัวไหนคะนะคะ คุณครูก็จะถามว่า which one do you like? Which one do you like? หนูชอบตัวไหนคะ แล้วเวลาที่เราเลือกนะคะ เราก็จะเลือกง่ายๆ ถ้าหนูชอบสีฟ้า หนูก็ตอบว่า the blue one please the blue one please หรือว่าถ้าหนูชอบตัวสีชมพู เจ้าสีชมพูนะคะ หนูก็บอกว่า the pink one please the pink one please ก็คือระบุสิ่งที่เราเลือกไปแค่นั้นเองนะคะ ไปค่ะ ต่อไปค่ะ W H O S E อ่านว่า whose whose เห็นไหมหน้าตามันคล้ายๆคำว่าอะไรคะ มันมาจากคำว่า who นั่นเองนะคะ who แล้วเติม se เข้าไปเป็น whose นะคะ แปลว่าของใครนะคะ ของใคร เช่นเราจะถามว่า ปากกาแท่งนี้ ปากกาด้ามนี้นะคะ ของใครเอ่ย เราก็สามารถถามได้ว่า Whose is this pen? Whose is this pen? ปากกาด้ามนี้ของใครนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นของคุณครู คุณครูก็ตอบว่า it's mine it's mine ของฉันเองนะคะ นี่มีคำว่าของใครนะคะ เราก็ต้องตอบถึงเจ้าของนะคะ ของเจ้าของไป ไปค่ะ จะเป็นการรวมคำแล้วนะคะสองคำมาติดกันค่ะ อันแรกคำว่า what time what time คำนี้นะคะ what time มันแปลว่ากี่โมงนะคะ จะเป็นเล็กกว่าระบุเจาะจงมากกว่าคำว่า when นะคะ what time เนี่ยเอาไว้ใช้ถามเวลา ใช้ถามเวลาโดยเฉพาะเลยนะคะ ดังนั้นเวลาตอบนะคะ เวลาตอบเราก็จะตอบเป็นเวลาเลยนะคะ อย่างเช่นคุณครูจะถามว่าคุณตื่นตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูจะถามว่า what time do you get up? What time do you get up? เห็นไหมคะ คุณตื่นกี่โมงนะคะ เราก็ตอบง่ายๆว่า I get up at 6 o'clock. I get up at 6 o'clock. เห็นไหมคะ คุณครูตอบ 6 o'clock เลย ตอบเป็นเวลาที่เฉพาะเจาะจงนะคะ เพราะว่าคำถามเขาถาม what time โอเคนะคะ ไปค่ะ ต่อไปคำว่า how many how many how many นะคะ มันแปลว่ามากเท่าไหร่ หรือแปลว่ากี่นั่นเองนะคะ มากเท่าไหร่ การตั้งคำถามโดยใช้คำว่า how many นะคะ จะถามถึงคำนามที่นับได้นะคะคำนามที่นับได้ ดังนั้นคำนามที่ตามหลังคำว่า how many จะต้องอยู่ในรูปพหูพจน์ หรือว่าเติม s เสมอนะคะ ถ้าถามถึงว่ามากเท่าไหร่แน่นอนเวลาตอบเราก็ต้องตอบเป็นจำนวนนะคะ เช่นคุณครูอยากถามว่า คุณมีแมวกี่ตัว หรือคุณมีแมวเท่าไหร่นะคะ คุณครูก็สามารถถามได้ว่า How many cats have you got? How many cats have you got? เห็นไหมคะคำว่า cats คุณครูเติม s นะ เพราะว่าคำนามที่ตามหลัง many จะต้องอยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ How many cats have you got? นะคะ ทีนี้เวลาตอบตอบเป็นจำนวนนะคะ คุณครูมีแมวแค่ตัวเดียว คุณครูก็จะตอบว่า I have one cat. I have one cat ตอบเป็นจำนวนนะคะ คุณครูมีแมวแค่หนึ่งตัวค่ะ ไปนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า how much นะคะ how much how much เนี่ยแปลว่ามากเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ แต่ใช้ถามถึงคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ใช้ถึงคำนามที่นับไม่ได้ ดังนั้นคำนามที่ตามหลังคำว่า how much นะคะ จะไม่มีการเติม s หรือว่าอยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ จะอยู่ในรูปเอกพจน์เสมอ แล้วคำว่า how much เนี่ยนะคะ เอาไว้ใช้ถามราคาก็ได้นะคะ เช่น คุณครูไปซื้อของแล้วคุณครูถามราคาแม่ค้าค่ะ How much is it? How much is it? กี่บาทคะ แม่ค้าก็ตอบมาว่า 5 baht. 5 baht 5 บาทค่ะ เห็นไหมถามราคาก็ตอบเป็นราคานะคะ ง่ายๆนะ ต่อไปค่ะ How long How long จริงๆคำว่า long เนี่ยมันแปลว่ายาวเนาะ แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันนะคะ how long นอกจากแปลว่ายาวเท่าไหร่แล้ว มันก็แปลว่านานเท่าไหร่ได้ด้วยนะคะ นานเท่าไหร่ เราก็จะถามถึงระยะเวลานะคะ ระยะเวลา เมื่อถามถึงระยะเวลา เราก็จะตอบเป็นระยะเวลา ยกตัวอย่างเช่น How long have you been here? How long have you been here? คุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วคะ คุณครูจะตอบว่า 5 years 5 years 5 ปีแล้วค่ะ เห็นไหมตอบเป็นระยะเวลานะคะ ต่อไป How tall? How tall ตรงนี้นักเรียนน่าจะเดาได้เนาะ tall แปลว่าสูงนะคะ เมื่อมาอยู่ด้วยกัน how tall แปลว่าสูงเท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น How tall are you? How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่คะ คุณครูก็ตอบง่ายๆว่า I'm 153 centimeters tall อีกรอบนะคะ เกือบจะไปตอบ yes or แล้วนะ ตอบอีกครั้งนะคะ I'm 153 centimeters tall สูง 153 ค่ะ <laughs> อย่าเผลอแบบคุณครูนะ คุณครูก็เริ่มเบลอแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ How often? How often จริงๆนะคะคำว่า often เนี่ยแปลว่าบ่อยนะคะ บ่อย เมื่อมาอยู่ด้วยกันมันก็จะแปลว่าบ่อยแค่ไหน บ่อยแค่ไหน เมื่อเราถามถึงคำว่า how often เนี่ย เราต้องการจะรู้ความถี่นะคะ ดังนั้นเวลาตอบเราจะตอบเป็นความถี่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณซักผ้าบ่อยแค่ไหน อย่างนี้นะคะ คุณซักผ้าบ่อยแค่ไหน เราอาจจะถามว่า How often do you wash your clothes? How often do you wash your clothes? คุณซักเสื้อผ้าบ่อยแค่ไหน เวลาตอบนะคะ ถ้าหนูซักผ้าแค่สัปดาห์ละ 1 วันนะคะ เราก็จะตอบว่า once a week once a week once ตัวนี้แปลว่า 1 ครั้งนะคะ ส่วน a week ก็แปลว่าต่อสัปดาห์ once a week แปลว่า 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ต่อไปค่ะ How far? How far คำว่า far far นะคะ แปลว่าไกล เมื่อมาอยู่ด้วยกันคือ how far ไกลแค่ไหนนะคะ เป็นการถามถึงระยะทางนะคะ how far ถ้าสมมุติว่าเราจะถามว่าโรงเรียนอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ เราก็จะถามว่า How far is the school from here? How far is the school from here? จากเนี่ยไปโรงเรียนไกลแค่ไหนนะคะ เวลาตอบก็ตอบเป็นระยะทางนะคะ ยกตัวอย่างเช่น It's about 3 kilometers. It's about 3 kilometers ประมาณ 3 กิโลค่ะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ how old how old how old old แปลว่าแก่หรือแปลว่าเก่านะคะ แต่คำว่า how old เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเก่าเท่าไหร่ จริงๆ เอามารวมกันมันก็คืออายุเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เมื่อเราถามถึงว่าอายุเท่าไหร่ เราก็ต้องตอบเป็นอะไรคะ ตอบเป็นอายุนะคะ คำถามนี้ง่ายมาก How old are you? ก็ตอบว่า I'm 32 years old ข้อนี้ไม่อยากตอบเลย I'm 32 years old หรือว่าตอบสั้นๆว่า I'm 32 ก็ได้นะคะ ตอบแค่ I'm 32 ก็ได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าถามถึงอายุเนาะ ง่ายๆ แค่นี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างของ question words มาให้นักเรียนได้ดูคร่าวๆนะคะ จริงๆ มันสามารถรวมคำอื่นๆ ได้เพื่อมาตั้งเป็นคำถามได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้หนูคร่าวๆนะคะ ขอให้นักเรียนฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกการตั้งคำถามกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูป่านแก้วไปก่อนนะคะ เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหม โอเคค่ะ Goodbye.